พบโลก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันในรายการพบโลกกับผมชัยชนะอิงคะวัต ในช่วงเช้าๆนะครับ ในช่วงที่แล้วผมก็ได้พูดถึง เรื่องของ สถานการณ์ที่สำคัญของอเมริกันก็คือวันทางประวัติศาสตร์150 ปี ครบรอบอับราฮัมลินคอล์นซึ่งเป็น อดีตประธานาธิบดีที่มีชื่อเสียงของอเมริกันนะครับ ท่านเองก็ได้ไปประกาศ ได้ไป ให้คำกล่าวนะครับในที่เมืองเกตติสเบิร์กซึ่งอยู่ในเพนซิลเวเนีย คำกล่าวของอดีตประธานาธิบดีอเมริกันก็กลายเป็น เท็กซ์ทางด้านรัฐศาสตร์โดยเฉพาะ ทางด้าน ประชาธิปไตยนะครับที่ว่าการเมืองนั้นเป็นของประชาชนและโดยประชาชนและก็เพื่อประชาชน ที่เขาใช้คำว่า government of the people by the people and for the people นะครับ คำกล่าวนี้ก็กลายเป็นคำสอนในเรื่องของประชาธิปไตย พูดถึงสิทธิเสรีภาพต่างๆนอกจากนั้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็เป็น ช่วงครบรอบ50 ปีของอดีต ประธานาธิบดี จอห์น เอฟ เคนเนดีนะครับซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีที่ คนอเมริกันก็ยังรำลึกถึงอยู่ จอห์น เอฟ เคนเนดีเป็นประธานาธิบดีที่ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงสงครามเย็น หลายท่านคงจะจำได้ว่า เรือรบของรัสเซียเข้าไปปิดล้อมที่คิวบาซึ่งเป็นเกาะเล็กๆอยู่ห่างจากฟลอริดาประมาณ90ไมล์ทะเลเนี่ยนะครับ เป็นประเทศคอมมิวนิสต์แล้วปรากฏว่า เป็นมิตรกับสหภาพโซเวียต ในยุคนั้นเป็นสหภาพโซเวียตนะครับ ก็มีความเข้มแข็งทางกองทัพเรือต่างๆก็ส่งกองทัพเรือมา ช่วยอาจจะปิดล้อมใน เรื่องของแสดงความเป็นมหามิตรกับคิวบานะครับสหรัฐอเมริกาในสมัยนั้นจอห์นเอฟเคนเนดีก็ไม่พอใจเพราะว่าคิวบาเป็น ประเทศเกาะซึ่งอยู่ไม่ห่างกับสหรัฐอเมริกาเท่าไหร่ ซึ่งอเมริกันเป็นประเทศเสรีประชาธิปไตยมีระบบทุนนิยมอะไรต่ออะไรตรงนั้นก็เป็นสังคมนิยมคอมมิวนิสต์เนี่ยก็ไม่พอใจเคนเนดีก็แสดงถึงความเป็นผู้นำ ในเรื่องของ Missile Crisis ที่เขาใช้คำอย่างนั้นนะครับ ก็ตรึงกันอยู่พอสมควรในปี 1959 นะฮะ ท้ายสุดก็ต่างคนต่างลามือกันไปก็คือเป็นช่วงของสงครามเย็นที่แสดงให้เห็นว่า ต่างคนก็ต่างมีอาวุธที่สำคัญนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้อาวุธนั้นโดยตรง เพราะว่าก็เข็ดเคี่ยวกับเรื่องสงครามหลังสงครามโลกครั้งที่สองกันมา นี่ก็ว่ากันไปนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นการครบรอบอย่างที่ว่า นอกจากนั้นผมก็ได้พูดถึงเรื่องคาโรไลน์เคนเนดีซึ่งเป็นลูกสาว เธอก็กลายไปเป็นทูตของอเมริกันประจำญี่ปุ่น ในปัจจุบัน ก็ถือว่าเป็นเกียรติยศที่สำคัญอันหนึ่งนะฮะ คุยค้างไว้เมื่อคราวที่แล้วเรื่องของบทบาทของวลาดิเมียร์ปูติน ปูตินวันนี้นอกเหนือจากประสบความสำเร็จ ในด้านหนึ่งก็คือ ด้านที่ ยกระดับเศรษฐกิจของ รัสเซียเข้มแข็งขึ้นนะครับวันนี้ สังเกตว่าปูตินได้มาทำเรื่องของการเมือง ที่ค่อนข้างเข้าตาประเทศต่างๆนะครับความสัมพันธ์ระหว่าง รัสเซียกับญี่ปุ่นก็ดีขึ้นมีการเดินทางเข้าไป ในการพบปะของผู้นำของสองท่านเนี่ยนะครับแต่ว่า วันนี้แล้วก็เรื่องของซีเรีย ปูตินก็ปรามซึ่งอเมริกันก็ฟังนะครับก็มีการเจรจาเรื่องของซีเรียกันที่สวิตเซอร์แลนด์ถึงแม้จะยังไม่ประสบผลสำเร็จ แต่ก็ถือว่า ข้อริเริ่มก็เป็น ของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน วันนี้จะพาท่านฟังไปดูบทบาทของปูติน อีกเช่นกันนะครับ ก็คือบทบาทที่ รัสเซียให้ความสำคัญกับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นะครับ ก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็มีการเยือน แปซิฟิกนะครับก็คือภูมิภาคแถบนี้ของเราเนี่ย โดยมีการ ปูตินไปเยือนที่เวียดนาม ก็มีระหว่างผู้นำทั้งของ เวียดนามแล้วก็ของรัสเซียเนี่ยมีการแถลงการร่วมกันนะฮะเป็น สัมพันธ์ฉันหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ อย่างรอบด้านนะครับ ก็มีการลงนามในข้อตกลงต่างๆถึง18รายการด้วยกันนะครับ ครอบคลุมไปถึงการร่วมมือในด้านทหารพลังงานการศึกษา วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆนะครับ ก็มี พูดง่ายว่ากระชับความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับ เวียดนามซึ่งก็อยู่ในภูมิภาค ของในอาเซียนเทนของเราเนี่ยนะครับที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรา ปูตินได้ย้ำถึงการขยายความช่วยเหลือทางด้านการทหารต่อเวียดนาม นะฮะเราก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึงในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยเรามักจะพูดถึงสหรัฐกับจีนแต่วันนี้เนี่ย ปูตินโดยรัสเซียก็มาในรูปที่ เข้าไปจับมือกับทาง เวียดนามและกรณีของญี่ปุ่นที่ผมเรียนท่านฟังไปแล้วเนี่ย ก็มีการหารือกัน กับประธานาธิบดี เจียงเติงซางของ เวียดนามนะครับ ก็มีการส่งเสริมความสัมพันธ์ในฐานะ พันธมิตรร่วมอุดมการณ์ หลายท่านอาจจะบอกว่ารัสเซียปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้เป็นประเทศในรูปแบบของสังคมนิยมคอมมิวนิสต์อีกแล้ว นับตั้งแต่ปี 1989-90 เป็นต้นมาเนี่ย แต่ว่าพรรคคอมมิวนิสต์ในรัสเซียก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศรัสเซียซึ่งเป็นสหภาพโซเวียตเดิมเนี่ย ก็มีแนวอุดมการณ์นับตั้งแต่มีการปฏิวัติในปี 1917 ก็มีวลาดิเมียร์เลนินชื่อต้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าเลนินนั้นเป็นนักอุดมการณ์เขียนเรื่องรัฐกับการปฏิวัติต่างๆเนี่ย ก็ อันนี้ก็ถือว่ายังร่วมอุดมการณ์เพราะว่า เวียดนามเองก็มีแนวสังคมนิยมแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมา หลายท่านอาจจะจำไม่ได้นะครับแต่ผมก็พยายามที่จะดึงให้เห็นว่า จีนเองถึงแม้จะ อย่างไรก็ตามก็ทำสงครามสั่งสอนเวียดนามซึ่งถือว่าเป็น คอมมิวนิสต์แต่ว่าคอมมิวนิสต์ในสายที่ใกล้ชิดกับ รัสเซียนะฮะเรื่องนี้ก็ค่อนข้างซับซ้อนนิดหน่อยแต่ว่าผมก็คงไม่ลงไปลึกในขณะนั้นก็อยากจะพาท่านฟังไปดูว่าวันนี้เนี่ย ผู้นำของรัสเซียก็คือปูตินนั้นได้มีการมอบเรือดำน้ำนะฮะ ที่ขับเคลื่อนด้วยดีเซลไฟฟ้าจำนวน6ลำ ภายใต้ข้อตกลงที่ลงนามในปี 2552 มาแล้วเนี่ยนะครับ ด้านประธานาธิบดีซางของเวียดนามก็มีการ กล่าวนะฮะสุนทรพจน์แล้วก็กล่าวย้ำว่าทางเวียดนามและก็ปูตินเนี่ยได้เจรจากันอย่างสำเร็จผล ประสบความสำเร็จ ปูตินก็เดินทางหลังจาก ที่เสร็จสิ้นภารกิจในเวียดนามแล้วเนี่ย ปูตินก็เดินทางไปที่เกาหลีใต้นะครับ ไปพบกับ ท่านผู้นำของเกาหลีใต้สุภาพสตรีนะปักกึนเฮเนี่ย แล้วก็ เราก็เห็นได้ว่าเกาหลีใต้วันนี้เนี่ย ประเด็นปัญหาระหว่างเกาหลีใต้กับเหนือเนี่ย ถ้าได้การเชื่อมต่อโดยปูตินเนี่ยก็น่าจะ เป็นพันธมิตรกันได้ในระดับที่สูงขึ้น ที่ผมเรียนอย่างนี้เนี่ยวันนี้เกาหลีเหนือเองก็ แสดงปฏิกิริยาต่างๆเพื่อชี้เห็นว่า สหรัฐอเมริกานั้นอยู่เบื้องหลัง ของเกาหลีใต้มาโดยตลอดซึ่ง ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เห็นได้ชัดนะฮะ แต่ว่าอดีตผู้นำอย่างคุณพ่อของ คุณ ผู้นำคนปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็เดินทางไปรัสเซียในสมัยนู้นตอนที่ท่านยังไม่เสียชีวิต นะครับ ก็มีความใกล้ชิดกันอยู่เยอะทีเดียว กับท่านคิม ซึ่งเป็นคิมจองอุนในปัจจุบันเนี่ย คิมจองอิลผู้พ่อของคิมจองอุนเนี่ยเคยเดินทางทางรถไฟเนี่ยไปถึงมอสโกนะครับก็ใช้เวลาไกลทีเดียว นั่นแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่าง เกาหลีเหนือกับ รัสเซียเนี่ย ค่อนข้างเหนียวแน่นฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นไปได้หรือไม่นะครับที่ปูตินเองพยายามแสดงบทบาทในฐานะเป็นผู้นำของโลก ในประเทศที่เป็นมหาอำนาจในอดีตก็คือสหภาพโซเวียตเนี่ยนะครับ ฉะนั้นประเด็นต่างๆเหล่านี้ก็ลองจับตาดูนะครับว่า ปูตินจะเป็นตัวประสานความสัมพันธ์ระหว่างเหนือใต้ได้หรือเปล่าเพราะวันนี้เดินทางไปที่เกาหลีใต้ นะฮะก็มีการกล่าวปูตินก็กล่าวว่าแม้ว่ามูลค่าของการค้า นะฮะเป็นการตกลงทางการค้าระหว่างรัสเซียกับเกาหลีใต้เนี่ยจะยังไม่สูงมากแต่ก็ถือว่า ประเทศ อย่างเกาหลีใต้เนี่ยก็เป็นมีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ทีเดียววันนี้ เราก็จะเห็นสินค้าของเกาหลีใต้นั้น ไปตีตลาดทั่วโลกนะครับ รวมทั้งในบ้านเราด้วย ฉะนั้นเราจะเห็นบทบาทของ ปูตินในรูปแบบของทางการเมือง ระหว่างประเทศซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ว่าหลังจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างที่ผมเรียนให้ฟังเรื่องของซีเรีย แล้วก็ กรณีของอิหร่านซึ่งเปลี่ยนท่าทีแล้วมาเจรจากันเนี่ย รัสเซียเองก็ ดูเหมือนว่าจะ ได้เปรียบในหลายด้านทีเดียวนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราต้องจับตาดูกันไปในทางการเมืองของประเทศนี้ก็ถือว่า รัสเซียช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงขาขึ้นของเขาก็ได้นะครับ อีกเรื่องอยากพาท่านฟังไปดู ที่ศรีลังกานิดหนึ่งนะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยศรีลังกาก็จัดการประชุมสุดยอดกลุ่มประเทศเครือจักรภพ นะฮะซึ่งถือว่าเป็น Commonwealth เนี่ยและประเทศเขาก็เคยอยู่ในนั้นเนี่ยกลุ่มประเทศเครือจักรภพเนี่ย ประชุมกันที่ศรีลังกาเนี่ย ก็ ช่วงระหว่างผ่านมาแล้วนะครับใน ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ยแต่ว่าประเด็นเนี่ยมันน่าสนใจ เพราะว่าศรีลังกาจัด งานใหญ่ทีเดียวเป็นเจ้าภาพแล้วก็มี เจ้าฟ้าชายชาลของอังกฤษนะครับรัชทายาทอันดับที่หนึ่งแห่งราชวงศ์อังกฤษเนี่ย ก็เสด็จไปเยือน นะเป็นองค์ประธานแทนของสมเด็จพระราชินีนาถนะฮะอลิซาเบธที่สองเนี่ย ก็มีผู้นำประเทศต่างๆที่อยู่ในเครือจักรภพมามากมายก่ายกองนะเยอะมากนะครับ แต่ปรากฏว่าในที่ประชุมนั้นเนี่ย มีก็พูดกันไปพูดกันมาก็มีการตั้งข้อสังเกตถึงว่า ศรีลังกาเนี่ย ใช้ความรุนแรงกับ การจัดการสงครามที่เรียกสงครามกลางเมือง หลายท่านคงจำได้ระหว่างศรีลังกากับทมิฬอีแลม ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ นายรัฐมนตรีของอินเดียมานโมฮันสิงห์เนี่ยไม่มาเยือนเพราะว่าถูกกดดันจากฝ่ายทมิฬนาดูซึ่ง ก็อยู่ในประเทศอินเดียเนี่ยมาก ก็เป็นกลุ่มใหญ่ทีเดียวนะครับ ท่านก็ไม่มา แล้วก็ที่สำคัญคือ นายเดวิดแคมรอนซึ่งเป็นนายรัฐมนตรีของอังกฤษซึ่งเดินทางไปประชุมด้วยเนี่ย ก็ได้แสดงความเห็นถึงว่ารัฐบาลศรีลังกาเนี่ย ละเมิดสิทธิมนุษยชน นะฮะ คือพูดง่ายๆศรีลังกาจัดงาน Commonwealth เนี่ย ดูเหมือนว่าจะดีแต่ปรากฏว่า ถูก วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของ การเป็นผู้นำเผด็จการของท่านนายราชปักษาซึ่งเป็นนายรัฐมนตรีเนี่ย ทีนี้ หลายหลายประเทศก็เข้าไปก็เฝ้าดูอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ศรีลังกาเสียหน้าแต่ว่าถ้าเราหันไปดูเนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าความขัดแย้งของระหว่างทมิฬ อีแลมนะครับแล้วก็ ทางฝ่ายรัฐบาล ของศรีลังกาในอดีตเนี่ย รบกันยืดเยื้อนะครับมีเหตุการณ์ความขัดแย้งมาถึง27ปี และนายราชปักษานี่แกก็จัดการด้วยกำลัง ซึ่งขณะนี้สหประชาชาติก็ยังเก็บข้อมูลเฝ้าดูกันอยู่นะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็ถือว่าศรีลังกาโดยรัฐบาลเนี่ยทำเกินกว่าเหตุ มีคนเสียชีวิตกัน จำนวนหลายหมื่นทีเดียว ข้อมูลตรงนี้ก็ยังไม่จบนะครับก็อยากจะเรียน ว่าจริงๆผู้นำที่ทำอะไรตามอำเภอใจหรือว่าใช้อำนาจมากๆเนี่ยอย่าคิดว่าแป๊บเดียวจะจบนะครับ นายเดวิดแคมรอนเป็นผู้นำ ต่างประเทศคนแรกนะครับที่เดินทางเข้าไปเยือนคาบสมุทรจัฟนา จัฟนานี่เป็นพื้นที่ที่เกิดความขัดแย้งระหว่าง รัฐบาลของศรีลังกากับ ทมิฬอีลามเนี่ยในหลายปีมาแล้วเนี่ยนะครับ นั้นการจัดงานในเรื่องของเครือจักรภพที่ว่าเนี่ย ก็กลายเป็นทำให้ รัฐบาลศรีลังกาเสียหน้าไปเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่อยากจะ เอามาคุยในช่วงเช้าๆ กับเธอฟังเราก็จะเห็นได้ว่าหลายประเทศทีเดียวนะครับ พยายามจะลืมในเรื่อง ซึ่งจริงเราก็ไม่อยากจะไปรื้อฟื้นนะ ยกตัวอย่างประเทศใกล้ๆบ้านเราซึ่งมีความขัดแย้งกันเรื่อง กรณีเขาพระวิหารเนี่ย ในช่วงหนึ่งเขมรแดงเองก็เป็น จุดสำคัญนะครับที่ มีการสังหารประชาชนของเขาเนี่ย นับล้านทีเดียวนะครับ อันนี้คงปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็นนักประวัติศาสตร์ซึ่งจริง นักรัฐศาสตร์หรือนักอื่นๆเนี่ยก็ต้องเอาเรื่องนี้มาพูดคุยนะครับเพราะว่า ท้ายสุดเนี่ยการใช้อำนาจบาตรใหญ่กับ กรณีของ ทำกับประชาชนเนี่ยถึงแม้จะอุดมการณ์ขัดแย้งกันเนี่ยนะครับ มันก็ยังเป็นผลซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าผู้นำของเขมรแดงก็ต้องขึ้นศาลแต่ว่าอันนั้นก็ คงไม่ได้มีผลทางด้านกายอย่างเดียวแต่ในด้านจิตใจในด้านของ สภาพประวัติศาสตร์ของประเทศก็ต้องดูกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่า แต่ว่ากรณีของศรีลังกานี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งยังสดๆร้อนๆอยู่ หลายประเทศนะครับที่ผู้นำใช้อำนาจบาตรใหญ่เนี่ยอย่างกรณีของฟูจิมุริในเปรูนั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง นะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันจะไม่ได้ปรากฏเป็นข่าวระหว่างประเทศแต่ว่าในเรื่องการทำวิจัยในเรื่องการค้นคว้า จริงๆถ้าเรามองแล้วเนี่ย สังคมประชาธิปไตยก็ตั้งข้อรังเกียจกับลัทธิเผด็จการ ที่รัฐใช้อำนาจมากๆอย่างกรณีที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างนะครับ อันนั้นก็เป็นประเด็นที่ปรากฏอยู่ใน เมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็อยากจะตั้งข้อสังเกตกับ ผู้ฟังนิดนึงในช่วง ท้ายก็คือเรื่องของ สมาคมอาเซียน ที่ในอีก2 ปีข้างหน้าจะเข้าประชาคม เศรษฐกิจของอาเซียนเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เราก็จะเห็นได้ว่ามีการตื่นตัวกันในหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเซีย ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียซึ่งเป็นศูนย์กลางของ เรียกว่าเป็น headquarter ของอาเซียนนี่แหละนะครับ ประเทศไทยเวียดนามเนี่ยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าการที่พม่าจะมาเป็น ผู้นำเนี่ย ซึ่งจะเป็นผู้นำก็คือเป็น เลขาธิการของสมาคมอาเซียน เป็นเจ้าภาพในหลายๆเรื่องเนี่ย พม่าพร้อมไหม ฉะนั้นคำถามในเรื่องความพร้อมเนี่ย ก็คือในแง่ที่ว่ามันคงไม่ได้เป็น คำถามในเรื่องความพร้อมในการจัดที่ประชุมอะไรต่ออะไรนะครับหลายคนที่เข้าไปในพม่าก็จะเห็น พม่ามีการก่อสร้างอะไรใหม่ๆเยอะมากเลย แต่ว่าประเด็นที่สำคัญก็คือ ว่า ความขัดแย้งภายในประเทศนั้นเนี่ย จะทำให้รัฐบาลปัจจุบันไม่ใช่ทหารแล้วครับของ ท่านประธานาธิบดีเต็งเส่งนั้นเนี่ย จะสามารถยึดมั่นกับความมั่นคงตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็น ประเด็นที่เขาก็ฟังกันอยู่และพม่าพร้อมในความหมายที่ จะลดละความขัดแย้งภายในประเทศหรือเปล่า ถ้าเราหันไปดูในอาเซียนด้วยกันต่างประเทศแต่ละประเทศก็มีปัญหาของตัวเองนะครับ อย่างกรณีของมาเลเซียเราก็จะเห็นได้ว่าช่วงการเลือกตั้ง ที่ผ่านมา กรณีอันวาร์ อิบราฮิมกับพรรคอัมโนนี่ก็เป็น ซึ่ง การใช้กฎหมายที่เรียกว่า กฎหมายความมั่นคงเนี่ย ของ ISA ของมาเลเซียก็ค่อนข้างเข้ม ปัจจุบันก็มีการปรับเปลี่ยนกฎหมายตัวนี้นะครับ ก็ไปเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการควบคุมการชุมนุม ก็ถือว่ามาเลเซียก็พัฒนาไปแต่ว่าช่วงแรก กฎหมายออกมาหนักข้อกับกว่าเรื่อง ที่จะใช้กฎหมายความมั่นคงทั่วไปนะครับเพราะว่า มาเลเซีย ออกไปในรูปของการจำกัดในเรื่องอายุด้วยว่าอายุเท่าไหร่เท่าไหร่ในการที่จะออกมาประท้วง หรือออกมาไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล ก็ถูกโจมตีจากฝ่ายประชาชนเยอะนะครับ สิงคโปร์เองค่อนข้างจะไม่มีปัญหาเรื่อง ตรงนี้เพราะว่า กฎหมายสิงคโปร์ค่อนข้างเข้ม ISA หรือ Internal Security Act ของสิงคโปร์ก็ ค่อนข้างจะ เข้มทีเดียวนะครับแต่ว่าเมื่อหลายเดือนที่แล้วเนี่ย ก็มีคนออกมาเดินขบวนนับพันของสิงคโปร์ถือว่าเยอะนะครับ ฉะนั้นนับพันที่ออกมาเดินขบวนก็ไม่เห็นด้วยกับนโยบายของ ผู้นำคือนายกรัฐมนตรีลีเซียนหลุงของเขา ในเรื่องของการที่ พูดทำนองว่าจะนำคนนอกเข้ามาทำงานแทนคนสิงคโปร์ที่ไม่พร้อมอะไรทำนองนั้นนะครับ อันนั้นก็เป็นปัญหาภายในแต่ประเทศ เราก็จะเห็นได้ว่าแต่ละประเทศก็มีเรื่องต่างเหล่านี้เนี่ย แน่นอนนะครับ นโยบายหลักของอาเซียนก็คือว่าเราคบค้าสมาคมกันอย่างสร้างสรรค์ คือพูดง่ายๆเรื่องภายในไม่พูด นะครับไม่เอามาที่เรียกว่า constructive engagement เนี่ย หลายท่านก็จะเห็นว่า อย่างกรณีความขัดแย้งไทยกัมพูชา เรื่องของพระวิหารเนี่ย ในอดีตก็ไม่นานเนี่ยครับก็พูดว่า ดึงเอาประเทศอย่างกรณีอินโดนีเซียเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรพวกนี้ ต่างๆเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับ เป็นข้อสังเกต ของใครก็ตามที่จะพูดแล้วเราก็พยายามที่จะไม่พูดเรื่องพวกนี้นะครับจริงๆถ้ามีปัญหาแล้วช่วยกันแก้มันก็น่าจะจบ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องดูกันไปนะครับ อีกเรื่องที่ เราจะต้อง ลงไปดูนิดนึงอย่างกรณีของพม่าผมได้พูดไปเมื่อคราวที่แล้ว ขณะนี้พม่าก็พยายามแก้ไขแต่ว่าจะทันกับสถานการณ์เขาหรือเปล่า ก็คือ พยายามที่จะให้เห็นว่า พม่าไม่มีแล้วนักโทษการเมือง นะครับซึ่งก็ดีปล่อยกันไปแล้วเขาก็บอกว่าสิ้นปีนี้จะไม่มีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าปัญหาเรื่องการเจรจาชนกลุ่มน้อย จริงๆเขาก็ไม่น้อยนะครับหลายกลุ่มเนี่ยมีกำลังอาวุธมี ทรัพยากรที่สำคัญทีเดียวจะหารูปแบบการเมืองการปกครองอย่างไร ซึ่งก็เป็นข้อสังเกตขององซานซูจีด้วย ในการประชุม ที่ผ่านมาเมื่อมีการประชุมของนักธุรกิจ เมื่อช่วง 2-3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็น กรณีของพม่า เราก็เห็นได้ว่า วันนี้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายคนก็พูดถึงเรื่องว่ามีอนาคต ในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจแต่ปัญหาการเมืองนั้นก็ยังเป็นอุปสรรคอยู่นะครับ ซึ่งก็ เป็นหน้าที่ของ แต่ละประเทศนะครับที่จะต้องจัดการกันไป ก็คือไม่เข้าไปก้าวก่ายอะไรทำนองนั้น อันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ ผมนำมาพูดคุยกับท่านฟังนะครับ นี่ลองไปดูทางด้าน ความสัมพันธ์ในภูมิภาคแถบเอเชีย ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่า กรณีของญี่ปุ่น แล้วก็กรณีของเกาหลีใต้ กรณีที่เกี่ยวข้องกับจีนนะครับ วันนี้เรื่องของเกาหลีเหนือเองก็ยังเป็น ประเด็นที่ต้องติดตามกันอยู่เพราะว่า ถึงแม้ว่า หลังจากช่วงปีใหม่ ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วตอนนี้เราก็จะเข้าปี ใหม่แล้วนะครับ ก็คงจำกันได้ว่า ในช่วงปีใหม่ที่แล้วนู้นเนี่ย ก็เกรงกันว่าตัวผู้นำคนใหม่คิมจองอุนนั้น จะทำอะไรพิเรนพิเรนเช่น อาจจะมีเรื่องของการยิงขีปนาวุธไปที่นู่นที่นี่ แต่วันนี้เนี่ยแล้วก็มีการยกเลิก หลายเรื่องทีเดียว แล้วก็วันนี้เขตเศรษฐกิจ ระหว่างเหนือใต้ ก็กลับเชื่อมต่อกันใหม่ ปูตินเองก็เข้ามา เยี่ยมเยียน ที่เกาหลีใต้ ก็น่าจะเป็นผลดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นการเมืองระหว่างประเทศมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับคือ จะไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรอะไรทำนองนั้นแต่ว่าขณะเดียวกัน เราในฐานะที่ดูข่าวเรื่องพวกนี้ก็คงต้องจับตาดูกันไปนะครับ อีกเรื่องอยากพาท่านฟังไปดูเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างอินโดนีเซียและก็ออสเตรเลีย ในสองประเทศนี้ ถ้าดูในแผนที่ในแปซิฟิกเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า อินโดนีเซียเป็นประเทศใหญ่เป็นเกาะมีประมาณหมื่นกว่าเกาะ แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับออสเตรเลียทีเดียว วันนี้ความสัมพันธ์ <coughs> ของสองประเทศไม่ค่อยดีนะครับ ก็สองเรื่องใหญ่ๆด้วยกัน สรุปให้ท่านฟังได้เห็นภาพก็คือว่า เรื่องแรกเนี่ย ออสเตรเลียได้ผู้นำคนใหม่ หลังจากที่พรรคแรงงาน ออกไปจาก การเป็นรัฐบาลนะครับนายโทนี่ แอบบอต ซึ่งเป็นพรรค แนว เขาใช้คำว่าอนุรักษ์นิยมกลางๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ คนไทยไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ความสัมพันธ์สองประเทศไม่ดี จะหาข้อยุติได้อย่างไรนะครับ <coughs> ถ้าฟังครับเรื่อ <coughs> งของสองประเทศยังไม่จบนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ผมเวลาหมดพอดี ก็ต้องขอลาท่านฟังไปในช่วงเวลาที่ตอนนี้นะครับ สวัสดีนะครับ
พบโลก